ใครกำลังมองหายาฆ่าหญ้าในไร่มันที่ราคาถูกและตายทุกหญ้าค่ะลูกค้านะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะคายีซาเรสนะคะ ลูกค้าเขาเป็นสารกลูโฟซิเนตค่ะ ในราคาที่น่ารักจับต้องได้นะคะนะ เป็นสารกำจัดแบบไม่เลือกทำลายค่ะลูกค้าใบแคบใบกว้างกกก็ตายหมดทุกหญ้าเลยนะคะนะถ้าฉีดอัตราถึงและแดดจัดเนี่ยตายดีไม่มีเหลือรอดแน่นอนนะคะ ตายไวเลยค่ะ มีรีวิวเยอะเลยลูกค้าลองเลื่อนดูได้เลยนะคะนะ เป็นตัวขายดีตัวหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าลูกค้าใช้ฉีดในร่องนะคะนะกดหัวฉีดลงต่ำแล้วก็ฉีดในร่องมันได้เลยค่ะ เขาปลอดภัยต่อรากแบบ1,000,000%นะคะ ไม่ดูดซึมเข้าทางรากแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ส่งผลต่อการสะสมอาหารต่อการลงหัวของมันด้วยนะคะไร่อ้อยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้านะส่วนผลไม้ก็ได้ไร่ข้าวโพดก็ได้ ส่วนมะละกอก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ส่งผลต่อการติดดอกออกผลเลยค่ะ เป็นตัวเด็ดตัวขายดีแล้วก็ราคาน่ารักด้วยเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้เลยค่ะ